รวมเรื่องเล่ากรรมเหนือคน ชุดที่หนึ่งร้อยห้าสิบสอง โกงเงินพระ เรื่องที่ผมจะนำมาเล่านี้เกิดขึ้นเมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบสอง นี่เอง ตอนนั้นหลวงพี่สุภชัยซึ่งเป็นพี่ชายของผม ท่านได้จัดงานบวชสามเณรภาคฤดูร้อนตอนเดือนเมษายน ผมเองก็เพิ่งมีอายุ เก้า ปี ก็ได้บวชเป็นสามเณรด้วย พี่ชายผมอีกคนก็บวชเป็นพระ รวมเป็นว่าเราสามคนพี่น้องได้มาบวชรวมกันเป็นพระสองสามเณรหนึ่ง ในปี สองพันห้าร้อยสามสิบสาม หลวงพี่ก็ยังสามารถชวนคุณพ่อออกบวชได้อีกคน นับว่าท่านเก่งมาก ขณะที่จัดงานบวชเณรในปี สองพันห้าร้อยสามสิบสอง นั้น ก็มีชาวบ้านคนหนึ่งชื่อน้อยไปหาหลวงพี่แล้วก็บอกว่าจะเอาไม้มาขายให้เอาไหม หลวงพี่ก็ให้ผมไปดูไปตามผู้ใหญ่บ้านมาปรึกษา ผู้ใหญ่ก็บอกตกลงซื้อ เพราะขณะนั้นมีกุฏิแค่หลังเดียว แต่ในวัดมีสามเณรอยู่จำพรรษาถึง ยี่สิบ รูป ที่พักไม่พอต้องไปนอนรวมกันในศาลา จึงได้ตกลงกันซื้อ แต่ก็ยังขาดไม้ทำประตูและก็หน้าต่าง เลยถามอาน้อยว่าพอจะมีไม้ทำประตูไหม อาน้อยก็ตอบว่า มี และจะจัดการมาให้ อีกต่อมาสี่วันอาน้อยก็มาขอเงินล่วงหน้าโดยบอกว่า เขาจะมาเก็บค่าทีวี ขอเงินล่วงหน้าก่อน แต่หลวงพี่ไม่ยอมให้ เขาก็อ้อนวอนอยู่เป็นเวลานาน หลวงพี่เลยให้ผมไปตามผู้ใหญ่บ้านมา ทางผู้ใหญ่ก็รำคาญและคิดว่า เขาคงจะหามาให้ได้จริง เลยให้ไป หนึ่งพันห้าร้อย บาท ต่อมาอีก สิบห้า วันอาน้อยก็ไปหาหลวงพี่อีก หลวงพี่กำลังบรรยายธรรมอยู่ แล้วก็ขอเบิกเงินล่วงหน้าอีก บอกว่าจะเอาไปเป็นค่าแรงลูกน้อง ก็มาลงที่ผมอีกไปตามผู้ใหญ่มา แกอ้อนวอนอยู่ประมาณครึ่งชั่วโมง ผู้ใหญ่ก็ให้หลวงพี่จ่ายไปอีก สองพันห้าร้อย บาท และเขายังยืนยันว่าไม่เกิน ยี่สิบ วัน เขาจะเอาไม้มาส่ง แต่จนแล้วจนรอดก็หายเงียบ ผู้ใหญ่ไปถามเขาก็ผลัดวันประกันพรุ่งมาเรื่อย หลวงพี่ก็ให้เณรไปถามหลายครั้ง เขาก็ขอผัดวันไปทุกครั้ง จนปัจจุบัน คือวันที่บันทึกเรื่องนี้ก็พฤศจิกายน สองพันห้าร้ ร้อยสามสิบสี่ ผมไปถามถึงเรื่องนี้จากหลวงพี่ท่านก็บอกว่ายังไม่ได้เลย สองปีกว่าแล้ว ต่อมาเมื่อต้นปีผมทราบข่าวจากชาวบ้านเขาลือกันว่า เจ้าหนี้รายอื่นไปทวงหนี้อาน้อย แต่แกไม่มีเงินใช้หนี้ เขาก็เลยมางัดเอาฝาบ้านของอาน้อยไป จนแทบจะไม่มีที่อยู่ ช่วงนั้นหลวงพี่ก็ถูกกรรมการบางคนเล่นงานที่อนุมัติใช้เงินแล้วก็สูญเปล่า แถมยังให้หลวงพี่รับผิดชอบเงินก้อนนี้อีกด้วย พูดง่ายๆก็คือให้หลวงพี่หาเงินมาใช้แทนเงินที่หายไป หลวงพี่ท่านก็จนใจเพราะเงินท่านก็ไม่มี เคยมีครั้งหนึ่งท่านป่วยเจ็บตาจนมองไม่เห็น พยายามไปให้หมอในเมืองตรวจจนเงินหมด แต่ก็ไม่หาย จึงมีผู้แนะนำให้มารักษาที่โรงพยาบาลสงฆ์กรุงเทพ แต่ท่านไม่มีเงินค่ารถ จึงไปขอเงินกับกรรมการที่เก็บเงิน แต่กลับถูกกรรมการปฏิเสธไม่ยอมให้ ขอยืมแค่ห้าร้อยบาทก็ไม่ยอมให้ยืม ผมคิดว่าคงจะเพราะด้วยที่เงินอาน้อยเอาไปนั้นยังไม่ได้คืนเขาจึงไม่กล้าให้ หลวงพี่เดือดร้อนมากในช่วงนั้น แต่ก็มีผู้ใจบุญถวายท่านหนึ่งร้อยบาท เป็นค่ารถลงมาตรวจและก็รักษาที่โรงพยาบาลสงฆ์พักอยู่ ยี่สิบหก วัน ซึ่งผมกับคุณแม่ก็ได้ติดตามถามข่าวเป็นประจำ จนกระทั่งหายและก็กลับมาอยู่ที่วัด เมื่อต้นเดือนนี้หมายถึงพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ ผมก็ได้ข่าวสะเทือนขวัญคือข่าวของอาน้อย วันนั้นอาน้อยจะไปธุระ ขี่รถจักรยานยนต์ไปด้วยความเร็ว พอถึงตรงสี่แยกก็ไม่ทันระมัดระวัง พอออกจากแยกไปก็เป็นจังหวะเดียวกันกับมีรถปิกอัพคันหนึ่งวิ่งมาด้วยความเร็ว ชนเข้ากลางลำอย่างแรง จนรถพังยับเยินทั้งสองคัน แต่เดชะบุญอาน้อยกระเด็นตกรถก่อนที่รถจะปิกอัพจะมาทับซ้ำ ขณะนั้นแกได้รับทุกขเวทนาอยู่นาน ก่อนจะสลบไป ผู้เห็นเหตุการณ์นำส่งโรงพยาบาล ผลออกมาก็คือ แกรอดตายได้ราวปาฏิหาริย์ แต่ต้องพิการเดินไม่ได้ ต้องทนทุกขเวทนาอยู่ในบ้าน ถ้าไม่โทษว่าเป็นเพราะกรรมเก่าจากอดีต ผมก็อยากจะเชื่อว่าเป็นเพราะแกเอาเงินวัดไป แล้วไม่ยอมชดใช้ จนพระสงฆ์องค์เจ้าต้องเดือดร้อน สำหรับผมออกจะเชื่อเอามากๆ ขอฝากผู้รู้พิจารณาเองเถิดนี่แหละกรรม บุคคลหว่านพืชเช่นไรย่อมได้ผลเช่นนั้น หรือว่าทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่ว พุทธภาษิตเรื่องกฎแห่งกรรมก็ยังคงก้องกังวานอยู่ในหัวใจของข้าพเจ้าตลอดเวลา ตั้งแต่จำความได้ ข้าพเจ้าหาได้รู้ซึ้งถึงกฎแห่งกรรมไม่ก็ยังคงทำกรรมดีและก็กรรมชั่วปะปนกันไปด้วยความประมาท ข้าพเจ้าคิดว่ากรรมชั่วนั้นผลของกรรมชั่วไม่ได้ชั่วอย่างพุทธภาษิตว่าไว้ การกระทำกรรมของข้าพเจ้าจึงกระทำไปตามความคิดเห็น เพื่อตนเองเป็นส่วนมากไม่ได้คิดคำนึงถึงผู้อื่นแต่อย่างใด แต่เมื่อไม่นานมานี้ประมาณ สามสี่ ปีเห็นจะได้ ประสบการณ์ที่เปลี่ยนแนวคิดทัศนคติเรื่องกฎแห่งกรรมของข้าพเจ้าก็เกิดขึ้น ในขณะที่ข้าพเจ้ากำลังคุยกับบรรพชิตรูปหนึ่งในเรื่องการบวชอยู่นั้น ได้ถามปัญหาหนึ่งกับท่านก็คือ ถ้าจะบวชโดยไม่ให้เสียเงินมากมายจะได้ไหม เพราะคนอื่นบวชกันเสียเงินเสียทองเป็นเรือนหมื่นเรือนแสนแต่ข้าพเจ้ามีเงินน้อยอยากจะบวชโดยใช้เงินงบประมาณสัก สี่ร้อยห้าร้อย บาท ก็ปรากฏว่าคำตอบของท่านคือ ได้สิ ตามประเพณีนิยมจะไม่ให้เสียเงินเลยก็คงจะไม่ได้ แต่ถ้าจะเสียสักห้าร้อยบาทก็คงไม่เป็นไร ข้าพเจ้าตอบท่านทันทีว่า ข้าพเจ้าจะบวช ตกเย็นข้าพเจ้าก็ไปขออนุญาตบิดามารดาและภรรยาตามระเบียบ พอรุ่งเช้าข้าพเจ้าก็เข้าไปเรียนท่านเจ้าอาวาสที่วัดแห่งหนึ่ง ซึ่งข้าพเจ้าเห็นว่าเหมาะสมดีก็ได้รับการอนุญาตให้บวชได้ เหลือเวลาอีกประมาณเจ็ดวันก็จะเข้าพรรษา การเตรียมการบวชของข้าพเจ้าก็ทุลักทุเลพอสมควรทั้งข้าวของที่ต้องจัดหาและก็ท่องคำขอบวชเนื่องจากไม่ได้เตรียมตัวเตรียมใจไว้ก่อน ตัดสินใจบวชอย่างกระทันหัน และวันที่ข้าพเจ้าจะบวชก็มาถึงตรงกับวันเข้าพรรษาพอดี บวชเสร็จเย็นก็รวมทำวัดสวดมนต์และก็ปวารณาเข้าพรรษากันเลย ในระหว่างที่บวชข้าพเจ้าก็ปฏิบัติตนอยู่ในศีลสมาธิปัญญามิให้บกพร่อง พบกับความสุขอย่างประหลาด จนคิดอยากจะตั้งสัจจะไม่สึกตลอดชีวิต แต่ก็ได้รับคำตักเตือนจากพระผู้ใหญ่รูปหนึ่ง เนื่องจากข้าพเจ้ายังมีภาระเรื่องครอบครัวพ่อแม่น้องตลอดถึงภรรยาและลูกจึงยังคงไม่ได้ตั้งสัจจะไว้แต่อย่างใด ใกล้วันออกพรรษาพ่อของข้าพเจ้าก็มาร้องห่มร้องไห้เพราะมาเห็นสภาพของข้าพเจ้าในขณะนั้น ร่างกายผายผอมมากเกรงว่าจะไม่สึกสงสารหลานที่ยังเล็ก กอบกับมีปัญหาทางบ้าน คือบริษัทที่รับจำนองบ้านและที่ดินไว้เขาจะมายึด เนื่องจากขาดส่งเป็นเวลานาน ข้าพเจ้าก็บอกกับพ่อว่าจะพยายามหาให้ถ้าสึกแล้ว หลังจากออกพรรษาได้ประมาณสองวันข้าพเจ้าก็สึกและก็ได้ตั้งสัจจะกับตัวเองว่าจะถือศีลห้าโดยเคร่งครัด แล้วข้าพเจ้าก็กลับมาทำงานที่เดิม และด้วยความต้องการเงินรีบด่วน ข้าพเจ้าก็ลองเสี่ยงโชคกับใต้ดิน ปรากฏว่าแทงถูกได้เงินมา หนึ่งหมื่น บาท สามารถนำไปผ่อนชำระให้กับบริษัทได้ และตั้งแต่นั้นมาปัญหาต่างๆก็ยังคงมีอยู่ แต่ก็สามารถผ่านพ้นมาได้ทุกครั้ง ทำให้ข้าพเจ้าได้คิดถึงผลของกรรม ข้าพเจ้ามีความรู้สึกว่าด้วยเดชะบุญบารมีที่ได้บำเพ็ญเมื่อครั้งที่บวชนั่นเอง ที่ดลบันดาลให้ข้าพเจ้าสามารถผ่านอุปสรรคปัญหาต่างๆได้ ไม่ลำบากมากนัก และทำให้ข้าพเจ้ามองเห็นชีวิตอีกชีวิตหนึ่งที่มีแต่ความสุข นี่แหละหนอ การทำความดี จากนั้นข้าพเจ้ายังได้สังเกตชีวิตของเพื่อนบ้านข้างเคียง ที่ดำเนินชีวิตของตนด้วยการฆ่าสัตว์ตัดชีวิต คือฆ่าหมู เพื่อแล่เนื้อไปขาย มักจะมีเรื่องทะเลาะเบาะแว้งกันอยู่เสมอระหว่างสามีและภรรยา คราวหนึ่งฝ่ายสามีมีโอกาสไปทำงานที่ต่างประเทศ คงปล่อยให้ภรรยาดำเนินการฆ่าหมูต่อไป คงจะด้วยกรรมชั่วที่พวกเขาทำไว้ได้ส่งผล คือสามีไปทำงานเมืองนอกต้องถูกส่งกลับกลางคัน เงินทองที่หาได้ก็เสียการพนันที่นั่น เสียไปจนหมด กลับมาต้องมาใช้หนี้ใช้สินกับธนาคารอีก ได้รับความทุกข์มาก ฝ่ายภรรยาที่อยู่บ้านก็คบชู้สู่ชาย จึงนำไปสู่การหย่าร้างในที่สุด ฝ่ายสามียังคงดำเนินการฆ่าหมูอย่างเคย ต่อมาไม่นานในระหว่างที่นำเนื้อไปขายส่งให้ลูกค้าประจำ ก็ถูกรถบรรทุกเฉี่ยวตกข้างทาง หน้าผากปูดคล้ายกับถูกทุบอย่างแรง เหมือนหมูที่ถูกฆ่าจะต้องถูกทุบที่หน้าผาก ตายคาที่ ทั้งที่มีบาดแผลไม่มากนัก ฝ่ายภรรยาหลังจากแยกทางจากสามีก็ไปอยู่กับชู้ แล้วต่อมาไม่นานก็ได้ทราบว่าถูกชู้ขับไสไล่ส่ง กลายเป็นคนระเหเร่ร่อน ประสบกับความทุกข์ยากลำบากต่อไป นี่แหละหนอ การทำชั่ว ประสบการณ์ทั้งดีและชั่วเหล่านี้ เปลี่ยนแปลงชีวิตของข้าพเจ้า จากคนที่ประมาทมาเป็นคนที่มีสติสัมปชัญญะ ดำเนินชีวิตอยู่ในทานศีลภาวนา ประสบแต่ความสุขมาจนบัดนี้ เอาของวัดไปไว้บ้าน จากคัมภีร์พระอภิธรรมปิฎกภาคสาม พระอรรถกถาจารย์ได้พรรณนาในเรื่องของกรรมไว้ว่า กรรมปัจจโย กรรมได้ชื่อว่าเป็นปัจจัยให้เกิดกุศลกรรมและอกุศลกรรม เป็นปัจจัยให้เกิดจุติและปฏิสนธิในอปรายภพ และเป็นเหตุให้เสวยสุขและทุกข์ตามวิบากแห่งกรรมทั้งปัจจุบันและอนาคตชาติ กริยตีติกัมมัง สภาวะอันใดที่สัตว์ทั้งหลายกระทำสภาวะอันนั้นแหละชื่อว่ากรรม อีกอย่างหนึ่งคำว่ากรรมเป็นแต่เพียงกลางๆมิใช่หมายว่าดีหรือชั่วแต่อย่างใด หากบุคคลสร้างกรรมดีท่านก็เรียกว่ากุศลกรรม หากบุคคลใดกระทำกรรมชั่วท่านก็เรียกว่าอกุศลกรรม การทำความดีความชั่วนั้น ขึ้นอยู่กับลักษณะสามอย่างคือ การกระทำด้วยกายหนึ่ง การกระทำด้วยวาจาหนึ่ง การกระทำด้วยใจหนึ่ง ในการกระทำทั้งสามลักษณะนั้น ถ้าทำดีเป็นกุศลมูล หากทำชั่วก็เป็นอกุศลมูล มีคำอธิบายไว้ดังนี้ ก็คือการกระทำชั่วด้วยกายมีอยู่สามชนิดคือ ฆ่าสัตว์เบียดเบียนสัตว์หนึ่งลักของเขาหรือว่าหยิบฉวยของผู้อื่นด้วยอาการแห่งขโมยหนึ่ง ประพฤติผิดในกามหนึ่ง หากบุคคลใดละเว้นก็จะเป็นกุศลกรรม การกระทำชั่วด้วยวาจาเป็นอกุศลกรรมนั้นก็มีสี่อย่างคือ พูดเท็จหนึ่งพูดคำหยาบหนึ่งพูดส่อเสียดหนึ่ง พูดเพ้อเจ้อเหลวไหลไร้สาระหนึ่ง หากใครละเว้นก็จะเป็นกุศลกรรม การทำชั่วด้วยใจท่านจัดเป็นอกุศลมีอยู่สามอย่างคือ โลภอยากได้ของเขาหนึ่ง พยาบาทปองร้ายผู้อื่นหนึ่ง มิจฉาทิฏฐิหนึ่ง หากใครละเว้นก็จะเป็นกุศลกรรม รวมเรียกการกระทำที่ผิดว่าอกุศลกรรมและเรียกการละเว้นจากสิ่งที่ผิดว่าเป็นกุศลกรรม ซึ่งเป็นรากเหง้าของความดีและก็ความชั่ว อันอาจจะเกิดขึ้นได้เสมอโดยไม่เลือกกาลเวลา เหตุนี้ท่านจึงสอนปุถุชนให้สังวรระวังโดยมีสติสัมปชัญญะและก็หิริโอตตัปปะเป็นหลักควบคุมจิตใจ ในคัมภีร์พระอภิธรรมปิฎกภาคสามท่านจำแนกกรรมไว้สิบเอ็ดประเภท แต่ในหนังสือเรียนธรรมวิภาคจำแนกกรรมไว้สิบสองประเภทดังจะได้อธิบายดังต่อไปนี้ ประการที่หนึ่ง ทิฏฐธรรมเวทนียกรรมก็คือกรรมที่ให้ผลในปัจจุบันไม่ติดตามไปชาติหน้า อันที่สอง อุปัชเวทนียกรรมก็คือกรรมที่จะให้ผลในชาติหน้าเพียงชาติเดียว ประการที่สามอปราปริยเวทนียกรรมได้แก่กรรมที่ไม่กำหนดว่าจะให้ผลแน่นอนเมื่อใดเรียกว่าแล้วแต่โอกาส ประการที่สี่ครุกกรรมได้แก่กรรมอันหนักที่เป็นฝ่ายกุศลกรรมก็คือความดีนั้น ท่านหมายเอาสมาบัติแปดเป็นข้ออ้างเรียกว่าเอาการปฏิบัติขั้นสูงถึงรูปฌานและอรูปฌานเลยทีเดียว ส่วนฝ่ายที่เป็นอกุศลนั้นก็คืออนันตริยกรรมห้าก็มีฆ่าบิดาฆ่ามารดาฆ่าพระอรหันต์ทำร้ายพระพุทธเจ้าและก็ยังส่งให้แตกแยกกัน ประการที่ห้า พหุลกรรมก็ได้แก่กรรมที่บุคคลกระทำไว้มากและกระทำเป็นเนืองนิด ประการที่หก อาสันนกรรมก็ได้แก่กรรมที่จะระลึกได้เมื่อใกล้จะถึงการมรณะ ประการที่เจ็ดกตัตตากรรมก็คือกรรมที่ทำลงไปโดยผู้ทำไม่รู้ว่าเป็นกุศลหรืออกุศล ประการที่แปด ชนกกรรมคือกรรมอันนำไปให้ปฏิสนธิคือทำให้เกิดในภพชาติต่อๆไปนั่นเอง ประการที่เก้า อุปัฏฐัมภกกรรม ได้แก่กรรมอันตามอุดหนุนค้ำชูให้เจริญ ประการที่สิบ อุปปีลกรรมก็ได้แก่กรรมตามเบียดเบียนให้ชีวิตด้อยลงไปหรือว่าต่ำลงไปเรียกว่ากรรมซ้ำเติม ประการที่สิบเอ็ด อุปฆาตกรรมก็คือ กรรมตามฆ่าตามล้างผลาญ ประการที่สิบสอง จากธรรมวิภาคคืออโหสิกรรม กรรมที่ไม่ให้ผลคือไม่ได้ช่องที่จะให้ผลนั่นเอง กรรมสิบเอ็ด สิบสองอย่างที่ท่านได้รับฟังมานี้ เป็นเรื่องที่น่าฟังมากและเมื่อเราเอามาตรึกมาตรองก็จะมองเห็นตามความเป็นจริงซึ่งเป็นสิ่งที่ชาวพุทธควรที่จะศึกษาเป็นอย่างยิ่ง ผู้เล่าได้ประสบกับวิบากกรรมในปัจจุบันซึ่งเป็นประเภททิฏฐธรรมเวทนียกรรมแม้ว่าจะไม่ได้เกิดขึ้นกับผู้เล่าเองแต่ได้รู้ได้เห็นมาโดยตลอด เหตุเกิดในปี สองพันห้า ห้าร้อยยี่สิบแปด ถึง สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า นี่เอง ซึ่งผมนึกไม่ถึงเลยว่า กรรมชั่วเพียงเล็กน้อยจะส่งผลกระทบยิ่งใหญ่อย่างนั้น ที่นำมาเล่าสู่กันฟังก็เพื่อป้องกันผู้ที่ไม่อยากจะกระทำหรือว่าผู้ที่กำลังกระทำกรรมอย่างนี้ให้สังวรระวังมิได้เอาผู้รับกรรมมาประจานแต่อย่างใด ในการประชุมคณะกรรมการวัดได้ตกลงกันเป็นเอกฉันท์ว่าวัดควรจะมีเครื่องขยายเสียงไว้ประจำวัด เพื่อใช้ในการโฆษณาฟังธรรมและการกุศลอื่นๆเมื่อทำการบอกบุญโดยทั่วถึงกันแล้ววัดก็ได้มีเครื่องขยายเสียงครบชุดราคาหมื่นกว่าบาท เมื่อมีเครื่องแล้วก็ต้องมีคนดูแลรักษารับผิดชอบและก็คณะกรรมการวัดมอบหมายให้ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านท่านหนึ่งซึ่งเป็นผู้ที่มีความรู้ในการใช้การดูแลรักษา ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านก็รับปากด้วยความเต็มใจ ในการรักษาดูแลเครื่องขยายเสียงนั้นมีสิ่งหนึ่งที่ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านท่านนั้นทำผิดหลักก็คือนำเอาเครื่องเล่นเทปไปไว้ที่บ้าน โดยสิ่งของอื่นนั้นอยู่ที่วัดทั้งหมด เครื่องเล่นเทปนั้นสามารถฟังวิทยุได้ ผู้ช่วยก็เอาไปไว้ที่บ้านเปิดเพลงฟังบ้างฟังวิทยุบ้างตามแต่โอกาสอันควร อีกอย่างหนึ่งเมื่อใครในหมู่บ้านมีงานอะไรก็ตามผู้ช่วยจะนำเครื่องขยายเสียงของวัดไปให้เช่าโดยตกลงราคากันคืนละสองร้อยห้าสิบบาท ส่วนการเงินนั้นผู้ช่วยบอกกับคณะกรรมการว่าสองร้อยบาทเป็นของวัดส่วนห้าสิบบาทเป็นค่าแรงของเขา แต่จำนวนเงินสองร้อยบาทนั้นมิได้นำเข้าบัญชีวัด โดยผู้ช่วยอ้างว่าจะเก็บไว้เองและจะใช้จ่ายในการซ่อมเมื่อเครื่องเสียเรื่องนี้ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านได้กระทำมาเป็นเวลาสองปีเศษ เมื่อปี สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด ทางคณะสงฆ์อำเภอได้มีการเปลี่ยนแปลงเจ้าอาวาสใหม่เพราะเจ้าอาวาสรูปเก่าไปจำพรรษาณวัดอื่น เจ้าอาวาสรูปใหม่ได้ไปตรวจสอบบัญชีของวัดรวมทั้งการเงินครุภัณฑ์ต่างๆปรากฏว่า บัญชีการเงินเกี่ยวกับเครื่องขยายเสียงไม่มี จึงสอบถามคณะกรรมการ คณะกรรมการจึงขอดูบัญชีจากผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน ผู้ช่วยไม่มีบัญชีแสดงแต่ชี้แจงว่าเงินที่ได้มาจากการออกงานนั้นได้ใช้จ่ายในการซ่อมแซมเครื่องไปหมดแล้ว แต่ไม่มีหลักฐานการใช้จ่ายแต่อย่างใด เจ้าอาวาสก็มิได้ว่าอะไรแต่ขอให้นำเทปพร้อมทั้งเครื่องเล่นมาไว้ที่วัดเพราะของวัดนำเอาไปไว้ที่บ้านนั้นไม่ดีของวัดก็ควรจะอยู่ที่วัด ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านบอกว่าได้ดูแลรักษาสิ่งของนั้นมาสองปีแล้วไม่เห็นจะมีปัญหาอะไร หากเอามาไว้วัดพระเณรอาจจะทำเสียหายก็ได้ เจ้าอาวาสท่านก็ไม่ว่าอะไร อยู่มาประมาณสองเดือนเจ้าอาวาสก็เตือนอีกครั้ง ให้ผู้ดูแลรักษานำเทปมาไว้ที่วัด โดยท่านบอกว่าวัดต้องการใช้เครื่องอัดเสียงเพื่อสอนธรรมะแก่ภิกษุสามเณร เพราะท่านอายุมากแล้วไม่มีแรงที่จะสอนได้ครบชั้น จึงต้องอัดเสียงช่วยในการสอน ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านฟังแล้วก็ทำเฉยแล้วก็บอกว่า สมภารไม่มีอำนาจในเครื่องเสียงนี้เพราะกรรมการมอบหมายให้เขาเป็นผู้ดูแลรักษาแต่เพียงผู้เดียว จากนั้นไม่ถึงสัปดาห์ ผู้ช่วยท่านนั้นก็ขี่มอเตอร์ไซค์ไปอำเภอรถเกิดอุบัติเหตุกลางทางแฉลบลงข้างถนน ตัวผู้ช่วยเองได้รับบาดเจ็บเล็กน้อยแต่รถเสียหายมาก ผู้ช่วยหลังจากกลับมาบ้านก็กล่าวหาว่า อุบัติเหตุครั้งนี้ท่านอาจารย์ที่วัดต้องเป็นผู้แช่งตนแน่นอน เพราะขณะที่ขี่รถอยู่บนถนนนั้น แวบหนึ่งเขาเห็นสีเหลืองๆขวางหน้าเขาจึงพารถแฉลบลงข้างถนน เขานำเรื่องนี้มาบอกชาวบ้านและก็นำมาบอกเจ้าอาวาสด้วย เจ้าอาวาสท่านก็ได้แต่ปลงสังเวชว่า มันเป็นกรรมที่เขาทำขึ้นเอง อีกไม่กี่วันต่อมาผู้ช่วยท่านนั้น นั่งอยู่เฉยๆก็อาเจียนออกมาเป็นเลือดและเลือดออกปากออกจมูกเป็นจำนวนมาก ต้องพึ่งโรงพยาบาลจึงระงับไปได้ แต่ต้องไปนอนที่โรงพยาบาลเป็นสัปดาห์ เหตุการณ์นี้เขาก็กล่าวหาว่าเขาซวยเพราะพระอีกนั่นแหละ ทั้งทั้งที่พระมิได้ทำอะไรให้ แต่เขาไม่ได้สำนึกบาปที่เขาทำเขาเริ่มทำตัวเป็นศัตรูกับวัด เป็นศัตรูด้วยวิธีการต่างๆนานาอย่างเช่น ประชาชนจะมาช่วยทำความสะอาดในบริเวณวัดเขาก็ขัดขวางไม่ให้คนมาทำ โดยอ้างว่าพระท่านทำได้ โดยเฉพาะกลุ่มญาติของเขาไม่มีใครมาช่วยวัดเลย แต่สาธุชนทั่วไปเขาไม่เชื่อเขาก็มาช่วยวัดแถมยังเกลียดชังผู้ช่วยเป็นอย่างมาก อีกอย่างหนึ่ง ผู้สมัครสสเขามีศรัทธาหรือว่าต้องการหาเสียงก็ไม่ทราบ เขาจะให้เงินมาสร้างศาลาการประเรียนผู้ช่วยก็บอกกับเขาเหล่านั้นว่าถ้าเอาเงินให้วัดก็ให้พระไปเลือกสสเองถ้าจะให้ชาวบ้านเลือกก็ต้องให้เงินชาวบ้าน แต่ผู้สมัครท่านนั้นท่านบอกว่าท่านให้เงินวัดไม่ได้ให้เงินเพื่อซื้อเสียงเรื่องจึงเงียบไป อีกระยะหนึ่งไม่นานเกินรอกรรมก็กระชั้นชิดติดตามเข้ามาอีกคราวนี้โดนหนักหน่อย คืออาวุธปืนที่ผู้ช่วยพกอยู่เป็นประจำ ได้เกิดลั่นขึ้นมาและมันเกิดขึ้นตรงหน้าวัดพอดี ลูกปืนถูกท้องและโคนขาเฉียดอวัยวะทางเพศชนิดขนไหม้ แผลที่ท้องน้อยก็สาหัสเอาการอยู่เหมือนกัน สมภารได้ช่วยนำส่งโรงพยาบาลและก็รักษาตัวอยู่หลายวันทีเดียว จากการที่เขาโดนมรสุมติดๆกันหลายครั้งและนับว่าจะเลวร้ายลงทุกวันทุกวัน เขาเกิดจิตใต้สำนึกว่า เขาคงทำสิ่งหนึ่งสิ่งใดไม่ถูกต้อง จากการพินิจพิจารณาขณะที่นอนป่วยอยู่ที่โรงพยาบาล เขาคิดได้ว่าเขาได้ล่วงเกินกับพระสงฆ์และของสงฆ์อาจจะเป็นเวรเป็นกรรมที่เนื่องมาจากสิ่งนั้นก็ได้ เขาเป็นคนที่ไม่เชื่อเวรไม่เชื่อกรรมมาก่อน แต่เมื่อทุกครั้งที่เขาหลับตาลงในขณะที่อยู่โรงพยาบาลนั้น เขาคิดคำนึงถึงโทษอันควรจะเกิดขึ้นได้นี้ซึ่งเป็นลักษณะของกรรมเมื่อใกล้จะตายนั่นเอง เช่นนักเลงตีไก่นึกถึงกรรมเมื่อใกล้จะตาย เอาหัวนิ้วมือชนกันจนแดงเถือก ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านท่านนี้ก็คงเหมือนกัน เขาหลับไม่ลงมันหวาดผวาอยู่ตลอดเวลา จากความทรมานที่โรงพยาบาลบางครั้งนั้นเขาก็ได้เกิดสำนึกในทางที่ชอบที่ควร เมื่อเขาออกจากโรงพยาบาลเขาก็นำเครื่องเล่นเทปมาคืนวัด แต่มาในลักษณะไว้ท่าคือนำมาวางไว้โดยไม่บอกกล่าวแต่อย่างใด เจ้าอาวาสท่านก็เก็บรักษาไว้โดยแจ้งให้คณะกรรมการวัดทราบ ส่วนบัญชีการเงินที่ได้จากเครื่องนั้นเป็นอันว่ายกเลิกไปโดยปริยาย กรรมสนองเขาหลายครั้งแล้ว แต่ก็ยังไม่ถึงคราวที่จะอโหสิกรรม คือกรรมยังตามมาไม่เลิกรา เมื่อได้ช่องครั้งใดกรรมก็จะให้ผลทันที ครั้งนี้เขาโดนถอดจากผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน โดยมีสาเหตุมาจากการทำร้ายร่างกายชาวบ้าน และถูกดำเนินคดีอาญา แต่เขาก็พ้นคดีไปได้โดยการเสียเงินทองในยะว่ามากพอดูสำหรับคนบ้านนอก ปัจจุบันเขาก็เจ็บป่วยเพราะเกิดกระทบกระเทือนจากอุบัติเหตุทางร่างกาย แม้ทางด้านจิตใจก็เริ่มพิการด้วย คือเป็นคนคิดมากสติเลื่อนลอยโมโหร้ายมุทะลุดุดันและสายตาจะขุ่นเขียวอยู่เสมอชนิดที่เขาเรียกว่าตาขวาง กรรมอันนี้ทำไมจึงส่งผลรุนแรงนัก ฟังดูแล้วมันช่างเกินกว่าเหตุจริงๆมันอาจจะมีกรรมเก่าในอดีตชาติมาซ้ำเติมก็ได้เพราะกรรมมีตั้งสิบสองประเภทดังที่ได้เรียนมาแล้วข้างต้น จึงขอเตือนให้สาธุชนคนฟังได้ระมัดระวังในการสร้างกรรมพินิจพิจารณาให้ดีว่าสิ่งใดควรไม่ควรแล้วจึงทำ หากพลั้งเผลออาจจะเสียหายถึงชีวิตได้หรืออาจจะต้องทรมานไปตลอดชาตินี้ และบางทีกรรมยังตามไปในชาติหน้าภพหน้าหรือว่าชาติต่อๆไปอีกด้วย เหตุนี้ขอให้ท่านสาธุชนคนฟังทั้งหลายจงอย่าประมาทว่าสิ่งเล็กน้อยคงจะเกิดกรรมไม่มากนัก บางทีก็จะมีกรรมอื่นมาซ้ำเติมอีกก็ได้ ดังเรื่องที่ได้เสนอมาแล้วนี้เป็นต้นโปรดติดตามรวมเรื่องเล่ากรรมเหนือคนชุดที่หนึ่งร้อยห้าสิบสามในคลิปต่อไป